ได้แกงเห็ดเผาะจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำย่านางอย่างดีพู้นเดะนี่ พี่น้องเบิ่งดูแกงเห็ดเผาะ
มันดังดีพี่น้องกุลุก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 
ดังดี จ้ะพี่น้อง เป็นได
ว้าว มาจ้ะพี่น้องจ้ามากินนำกันจ้ะแซ่บๆจ้ะโอ้ยเห็ดเผาะพี่น้อง
แม่เจี๊ยบเลาออนซอนเห็ดเผาะจ้ะ แกงเห็ดเผาะ
จะอ่อนแล้วเนาะจ้ะเที่ยแรกของปีจ้ะพี่น้องเห็ดเผาะจ้ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาพบพ้อแม่เพ็ญคือเก่าล่ะจ้ามากับแม่
กับ แม่เจี๊ยบจ้าพี่น้องจ้าสาวหนองบัวลำภูจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ได้แกงเห็ดเผาะพี่น้องจ๋า เห็ดเผาะอ่อนอ่อน ตอนแรกว่ามันสิแก่มันบ่แม่น อ่อนจ้ะพี่น้องจ๋า มาแซ่บแซ่บนำกันจ้าพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง
มามาจ้าพี่น้องจ้า
ของแม่เจี๊ยบมีอีกอยู่กล่องหนึ่ง คนละกล่อง
คนละกล่องจ้ะ
สิตีมือกัน
อือตัวอ๋อไข่พี่น้องจ้าอืมโอ้ยเจ็บเลย
ผักหวาน
อ่อนอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดเผาะ
ดังเปาะ อืม อื้อ เทิงต้นหอมต้นหยังเนาะ จ้ะ
อืมเผ็ดเพียว
ใส่ผักอีตูมันก็หอมแล้วเนาะกับผักอิหยังก่อน ติ้วส้มบ่มีจ้ะ
ชื่อสมบ่มี มันมียอดอิหยังก็แม่ ลืมชื่อล่ะ
ส้มปล่อย
ยอดเมฆบ่ เมฆหรือแม่หยัง
ไม่บ่แม่น
มันสิเอายอดติ้วมาใส่พี่น้อง บ่มี
อืม อืม บ่แม่นน้อยๆพี่น้องเห็ดเผาะ
ผักหวานก็ยอดอ่อนๆเห็ดเผาะก็หลายจ้ะพี่น้องจ้ะ
มา บ่แม่นน้อยๆ อืม กรุบกรับกรุบกรับ
ชุ่มๆแซ่บๆยอดจ้ะ อืมแซ่บแฮง ดอกนี้ ดอกนี้
ของแซ่บเนาะ อืม
ของแซ่บของหากินยากพร้อม
อ่อนคัก
ของหากินยากพร้อมเด้
อืม
ยำแตกเปาะเนาะ
ยำแตกเปาะแปะเปาะแปะล่ะจ้ะ บ่แข็งอ่อน
พวงดินต่ำกันมาพี่น้อง
มันพูดถึงหนองหลายครับ อืม
หวานเลยจ้ะ อืม
หาน้ำบ่เป็นหยังดอกจ้ะ
แซ่บค่ะพี่น้องจ้ะ
บ่เบิดดอกเด้อพี่น้องเอ้ยหม้อบักใหญ่จ้ะว่ะ
อิ่ม
น้องจ้า กินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณพี่น้อง ต่างประเทศพี่น้องไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ที่เข้ามา เบิ่งคลิปให้กำลังใจช่องของแม่เพ็ญ Channel กับแม่เจี๊ยบเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
จ้า
ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณเลยจ้า ขอบคุณจ้า